สี่สิบบาทกับขาบหนึ่ง เอา เดี๋ยวไปให้เขาก่อน ไปส่งเขาเลย มัน เต็มเลย
ใช้ถุงเดียวคอยถ่ายวิดีโอ
ขาดอ่าน คือว่าอ่าน
โทรเอาโทรเอา
โถแล้วโถมันหลับอ่อนเอา เอาโถไม่ในเจ้าโถให้คอยได้คอยเอาไปเห็นเขาก่อน ทำ
เฉพาะมื้อนี้มื้อเดียวนะครับนี่ไปช่วงห้าโมงเช้านะครับ <coughs> ไปขุดประมาณสองชั่วโมงสองเท่าคือเก่า ครับจิหล่อ
ออกไปหมดเลยเนี่ย เมื่อจะจอดรถพารถลง
กับไปขุดมามื้อนี้ตอนขุดบ่ได้ถ่าย ทำให้เบิ่งถ่ายอยู่บ่บ่หลายนะครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้าผมจึงสิถ่ายให้เบิ่งนะครับแบบ ดีๆเลยนะครับ นะครับจิหล่อบ้านผมเอิ้นจิหล่อนะครับ ใส่แพรเขียวไว้มันแนมบ่เห็นโตนะครับ ช่วงนี้เห็ดบ่มีก็ไปล่าจิหล่อนะครับล่าจิหล่ออย่างเดียวนะครับ แพเขียวตัวนี้ อืมอันนั้นนะครับ มัน อาจจะแนมไม่เห็นตัวนะครับ อาจจะไม่เห็นตัวตัวนี้มันได้หลายนะครับ ประมาณอยู่นี่ประมาณร้อยกว่า เกือบสองร้อยตัวพุ่นละครับ นะครับบัดข้าวคุดพ่อบัดข้าไปคุดเที่ยวหนาจังพ่อกันนะครับกะขอขอบคุณนะครับ ผู้ เข้ามาชมนะครับ ผู้ติดตามทุกคนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ